อายุป๋ามากอ่ะ แต่ป๋ายังอร่อยอยู่นะจ๊ะ ไม่เชื่อหนูลองมาชิมดูสิ ครับผมสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ แสงเหนือเข้ามาดูแลผักชีขึ้นช่ายนะครับ หรือว่าตั้งโอนะครับผม เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าผักชีแสงเหนืออีกสามวันจะถอนแล้วนะครับผม เอ่อ วันนี้แสงเหนือก็เข้ามาดูแลทำสีสันให้มันเขียว ให้เขียวเข้มเลยนะครับ เพราะว่าตลาดนิยม นิยมผักเขียวๆครับ เพราะแสงเหนือไปส่งลงกล่องลงใต้ที่ตลาดสีเมืองนะครับ ตลาดนิยมใบเขียวใบเข้มนะครับ แสงเหนือเข้ามาทำนี่ นี่นี่นี่พี่ดูดิ พี่ดูดิ พี่ดูดิ โอ้โห นี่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 ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย แปลงนี้ แปลงนี้ใช้ได้เลย พี่ๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับ แล้วเข้าหน้าแล้งแล้ว ใครมีปัญหาเรื่องหมัดกระโดด ในแปลงคะน้ากวางตุ้ง อย่าลืมทักแสงเหนือมานะครับ มีของดีแบ่งปันนะครับผม แต่ก่อนอื่นช่วยเมตตากดไลค์กดแชร์ให้เพจแสงเหนือเกษตรพารวยกันด้วยนะครับผม มือใหม่เดี๋ยวไปดูกันได้นะครับว่าแสงเหนือใส่อะไรดูเอ่อผสมอะไร ทำให้ผักชีใบเขียวเข้มนะครับผมดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่าลืมนะครับ หน้าร้อนแล้วเออดูแลความชื้นในผักให้ดีนะครับ ผักจะได้โตมากๆ ใส่ปุ๋ยกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยราคาลงแล้ว ปุ๋ยราคาลงแล้ว ไม่ต้องซื้อไปตุนนะครับ ซื้อไปใช้เลยดีกว่า เพราะราคาลงทุกวันลงทุกวันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าแสงเหนือ ใช้อะไรผสมอะไรครับทำให้ผักใบเขียวนะครับ ดูไปแนวทางกันได้นะครับผมเอาไปดูกันเลยครับ นี่ครับพี่ครับนี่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 มาดูขึ้นช่ายแสงเหนือนะครับ นี่ระยะต้องประมาณนี้นะครับ กระจะกระจะประมาณนี้นะครับ ไม่ถี่ไม่ฝอยจนเกินไปนะครับผมนี่นี่เจอหญ้าต้นถอนด้วยเออนี่นี่นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ผักชีก็ประมาณนี้นะครับ นี่ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่นี่นี่อีกสามวันก็จะถอนแล้วครับผักชีแสงเหนือโอเคอีกสามวันจะถอนแล้วจะถอนแล้วนี่นี่ นี่นี่โอเคนะครับ ระยะนี้ระยะทำการนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าแสงเหนือผสมอะไรนะครับ ให้ผักชีใบเขียวนะครับผม หรือว่าใครมีสูตรดีๆกว่าแสงเหนือก็แนะนำมาได้นะครับผม ใครมีพระเครื่องส่งรูปมาให้แสงเหนือดูแบ่งปันให้แสงเหนือเช่าได้นะครับ อย่างองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ แสงเหนือสตาร์ทให้หลักหมื่นเลยนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาแบ่งปันให้แสงเหนือเช่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าผสมอะไรนะครับผม ครับพี่ครับมาดูผสมกันเลยผักชีแสงเหนืออีกสักสามวันแสงเหนือจะต้องถอนแล้วนะครับ วันนี้แสงเหนือก็จะเข้ามาทำสีผักกาดให้ผักชีก่อน วันนี้มาทำสี มาดูตัวทำสีของแสงเหนือนะครับ อ่า ใส่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ อ้าว แคลเซียมโบรอน ช่วยใบหนานะครับ ช่วยเรื่องใบหนาเฮ้ยแก้วผสมยายเนาะแก้วแก้วแก้วเออนี่แคลเซียมโบรอน ใบหนาใบหนา นี่ วันนี้ไม่มีอะไรครับทำสีทำสีผักชีทำสีผักชี อ่าแคลเซียมโบรอน นี่ตัวทำสีตัวทำสีนี่นี่นี่ความลับสวรรค์ไม่บอกด้วยอะไรเนี่ยเออไม่รู้ว่าอะไรแต่รู้ว่าใส่แล้วเขียว ใส่แล้วเขียว ปกติถังละซองแต่แสงเหนือยายเขียวมากแสงเหนือใส่สองซองเออเออนี่สีสัน เพราะผักชีใบเขียวจะเป็นสวยนะครับ ใบใหญ่ใบเขียวจะสวยนะครับ ตลาดนิยม อีกสามวันถอนให้วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
เก้า
สิบเก้าวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสองแสงเหนือก็จะถอนเลยนะครับผม จะถูกจะแพงไม่รู้ ต้องถอน เออ นี่นี่ใส่ไปสองตัวก็คนนิดนึง เขียวๆนะจ๊ะ ให้เขียวให้หนาไว้ เออ นี่ นี่ เขียวหนา เขียวหนา เออ ได้ความเขียวความหนาแล้วก็ไหนๆฉีดแล้วก็เร่งรากเร่งราก นี่เร่งราก ใส่เร่งรากไปด้วยเร่งรากครับสำหรับมือใหม่นะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ ฝากติดตามด้วยจะได้รู้แนวทางการทำนะครับ ว่าทำแบบไหนสำหรับมือใหม่นะครับผมเอ่อใส่เร่งรากไปแล้วก็เฮ้ยกูใส่อะไรมั้งวะอ๋อเร่งรากเอ่อช่วยฮอร์โมนไปนิดฮอร์โมนฮอร์โมน อันนี้ปลาหมักนะครับ อันนี้ใส่ให้โอนะ ให้โอมันงามๆหน่อย เพราะมีโอด้วยให้โองามๆเออปลาหมัก นี่ฮอร์โมนก็มีสองตัวนะครับผมแล้วก็ไหนๆฉีดแล้วก็ป้องกันหนอนนะครับ ป้องกันหนอนใส่เนื้อใช้อีมานะครับ อีมาแมกตินนะครับผมป้องกันหนอนนะครับ ป้องกันหนอนป้องกันเพี้ยนะครับ นี่
ถ้าน้ำดำไม่ไหว
นี่ครับผม
เหลืองแน่เลย
เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับผม เออสวยๆนะครับ ให้ได้ราคานะผักชีนะ เออ คนให้เข้ากันนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ